โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อการออกแบบแพทเทิร์นและการวาง marker คืออะไร
โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อการออกแบบแพทเทิร์นใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเสื้อผ้า มีหน้าที่ช่วยในการออกแบบแพทเทิร์น การ grading ขยายแบบ และลดแบบตัด และช่วยในการวาง mark นอกจากนี้โปรแกรมยังสามารถคำนวณคิดต้นทุนและวัตถุดิบได้
ในโปรแกรมสร้างแพทเทิร์นใช้งานยังไงล่ะ
มีเครื่องมือมากมายที่ช่วยในการสร้างแพทเทิร์น เช่น การสร้างแพทเทิร์นจากการแก้ไขสัดส่วน สร้างจากตารางสูตรที่โปรแกรมมีให้ สร้างจากแพทเทิร์นต้นแบบ หรือสร้างจากเครื่องมือสร้างเส้นอัจฉริยะ การสร้างแพทเทิร์นจากเครื่องมือเพื่อให้ตรงตามความต้องการของช่างแพทเทิร์นที่มีความต้องการหลากหลายวิธีในการสร้างแพทเทิร์นตามความถนัดของแต่ละคน มีเครื่องมือสร้างเส้นอัจฉริยะหลากหลายแบบให้เลือก เพียงแค่กำหนดจุด 3 จุดเท่านั้น โปรแกรมจะสร้างเส้นโค้งให้อัตโนมัติ และสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขได้อย่างอิสระ มีเครื่องมือในการสร้างตะเข็บมุมของแพทเทิร์นรูปแบบต่างๆ ลูกไม้ จีบ เกล็ด และกำหนดการยืดหดของผ้าแต่ละชนิด มีเครื่องมือในการวัดสเปคหลายแบบ และโปรแกรมจะทำการเก็บข้อมูลลงตารางสเปค เพื่อใช้ในการอ้างอิงต่อไป มีเครื่องมือในการเปรียบเทียบระหว่างแพทเทิร์น2ชิ้นเพื่อปรับแก้ไขได้อย่างอิสระ มีมาตรฐานในการต่อพ่วงกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำเข้าแพทเทิร์นและเครื่องพลอตเตอร์สามารถที่จะต่อเชื่อมเข้ากับเครื่องพลอตเตอร์ได้ทุกยี่ห้อ
แล้วโปรแกรมวาง mark อัตโนมัติมีข้อดียังไงล่ะ
โปรแกรมวาง mark อัตโนมัติสามารถช่วยให้คุณเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ผ้าได้ดีขึ้น ประหยัดวัตถุดิบ และเวลาในการวาง mark ได้มากขึ้น สามารถทำงานอัตโนมัติได้ตลอดวันตลอดคืน โดยไม่ต้องมีผู้ควบคุม อีกทั้งโปรแกรมยังสามารถเข้าได้กับ garment CAD ชั้นนำได้ทุกระบบ
อย่างนี้ต้องรีบบอกต่อแล้ว